สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม 7 รีวิว ทอย ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิว Spark Rain Camearra Version นะ ในกล่องนี้ไม่ได้มีแค่ Spark Rain ของ Camearra นะครับ แต่จะมี Black Spark Rain ของ Tiga มาด้วย และเป็นเวอร์ชั่นฉลองครบรอบ 25 ปีนะ ลูกเล่นทีก้าเรายังไม่เล่นนะครับ เอาไว้วันหลัง แต่ในวันนี้เราจะเน้นไปที่คามิล่าก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยไม่เคยมี DS ไม่เคยมี Ultra Replica ก่อนหน้านี้ มีกล่องนี้ครั้งแรก และจะครั้งเดียวหรือเปล่าเราไม่ทราบครับ เอาเป็นว่าเรามาดูที่ตัว artwork ของกล่องกันก่อนนะฮะ ด้านหน้านะครับก็จะมาพร้อมนี่เลยทีก้าคามิล่าและลายสลักเป็น Spark Rain ทั้ง 2 เวอร์ชันนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นร่างต่างๆของทีก้านะครับ นี่มี Multi-Type มี Glitter ทีก้าและก็ด้านนี้จะเป็นทีก้าทอร์นาโดและก็ทีก้าบลัสนะฮะ เอาเป็นว่าในเนื้อเรื่องของ Final Odyssey เนี่ยเขาใส่มาครบถ้วนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นนี่เขียนว่า Black Spark Rain นะครับผม และก็ Spark Rain Camila Version นะฮะ ก็คือด้านหน้านี้แหละ แต่เอาไปแปะไว้ด้านบนนะฮะ ให้มันดูแบบสวยงามยิ่งขึ้นนะฮะ ในส่วนของรายละเอียด detail นะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกชอบครับ เพราะว่าในหนังเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบชัดเจนนะฮะ มาดูกันเป็น step เลยนะครับ เริ่มที่ตัวปีกนะฮะ มีกระจกลอดด้านหลังแบบนี้เลยนะ ไม่ใช่แบบว่าทะลุเข้าไปได้นะครับ จะเป็นกระจกนะ โอเค แล้วก็ถ้ากดกลางนะครับนี่สวยงามเลยนะคุณผู้ชม ตรงกลางนะครับ จะมีรายละเอียดแบบยิบยิบย่อยๆนะ มันเหมือนกับเป็นพวกลวดลายของเขาอะนะครับ นิดนึงนิดนึงนี่ตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ที่เคยเป็นอักขระโบราณใน Spark Rain เวอร์ชันทีก้าเนี่ย ส่วนของคามิล่าจะไม่ใช่ครับ จะเป็นปูนฉาบสีทองนะฮะ แบบนี้เลยคุณผู้ชม ทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะ ด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นแหลมๆแบบนี้นะ ก็ถ้าตำแรงๆก็เจ็บอยู่นะ <laughs> เกี่ยวอะไรเนี่ย โอเค ส่วนตัวด้ามนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Black Spark Rain นะ เป็นลายแบบปืดๆปืดๆไป ดำๆหินอ่อนรอบด้านเลยครับคุณผู้ชม โอเค เรามาดูที่ตัวรังถาดกันเลยนะ เนียนเหมือนเดิมครับ นี่มีร่องอยู่ตรงนี้ และก็ตรงนี้ค่อยๆงัดของแพง รังถ่านอยู่นี่นะครับ แล้วก็สวิตช์อยู่นี่ เปิดสักที ไม่มีไฟนะ มีแต่เสียงวิว โอเค เรียบร้อย มา เรามาทำความเข้าใจปุ่มกันนะครับ อันนี้จะมีให้มา 3 ปุ่มนะ ซ้ายสุด BGM ครับ ตรงกลางนี้แปลงร่างแล้วก็เปลี่ยนร่างนะ แล้วก็ส่วนปุ่มขวาสุดนี้นะครับ จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะ ต่อยตีรันฟันแทงนะครับ แต่ในแต่ละร่างมันก็จะไม่เหมือนกันนะ ก็มาเริ่มที่ BGM ก่อนเลยนะฮะ เพลงแรก เพลงเปิดศึก หลังจากที่เธอรู้ว่าทีก้าแอบหนีเที่ยวผับนะ เตรียมตัวตาย ลำโพงก็ไม่ได้ดังอะไรมากนะคุณผู้ชมมันก็พอดีพอดีนะ เผื่อใครไม่สังเกตนะครับลำโพงอยู่นี่ นะ จะมีร่องอยู่นะครับเพื่อให้เสียงลอดมาได้ เพลงต่อไป อันนี้เข้าโหมดดราม่าเลยคุณผู้ชมเศร้าเศร้า เศร้าแค่นี้พอแล้วกัน ต่อไปเรามาแปลงร่างกันคุณผู้ชมก่อนอื่นเดี๋ยวผมลองกดเล่นดูซิว่าถ้าเรายังไม่แปลงร่างเนี่ยมันจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์อะไรนะฮะ ก็สลับกันไปนะจะมีเสียงที่อยู่ในตัวเนื้อเรื่องด้วยนะครับที่เป็นพวกไอสัตว์ประหลาดบินได้อะไรพวกนี้นะแล้วก็ตอนที่เขาปลดผนึกนะครับลองกดค้างดูครับ กดค้างไม่ได้นะ แค่แตะมันก็เด้งแล้วฮะ เนี่ย โอเคไม่เป็นไรต่อไปเรามาแปลงร่างกันนะกดปุ่มตรงกลางครั้งเดียวนะครับไม่ต้องกดค้างนะถ้ากดค้างมันจะเป็นการรีเซ็ตนะฮะ แค่นี้เหรอ แค่นี้แหละ เอาอะไรมากนะจะรีบไปกระทืบแฟนแฟนหนีเที่ยวนะฮะโอเค อันนี้นะครับก็คือเสียงแปลงร่างของเธอนะซึ่งมันก็สั้น มากๆเลยนะจะใส่เสียงแบบสายฟ้าปร่างๆมาสักหน่อยก็ไม่ว่านะนี่ไม่มีเลยนะครับต่อไปลองมากดเล่นเสียงเอฟเฟกต์ดูนะ น่ากลัวมาใช่ กระทืบเสร็จแล้วก็หัวเราะมีความสุขลองกดค้างดูครับ เรียกแซ่และ ฟาดไปดอกทีก้านี่แบบโอดโอยเลยนะ อันนี้เปลี่ยนเป็นดาบแล้วครับ กระจ้วง ทีก้าก็เอื้อ ผมก็เล่นไปเรื่อยเลยนะคุณผู้ชมมันก็ไม่ได้ตรงเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับต่อไปเรามาเปลี่ยนร่างกันกดครั้งเดียวพอครับ เสียงน่ากลัวมากอะ หรือผมรีวิวตอนตี 3ก็ไม่รู้นะ อันนี้คือน่ากลัวจริงครับ มันก็จะเป็นเสียงสัตว์ประหลาดร้องนะฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะฮะ ลองกดค้างดู เริ่มยิงไอ้นั่นแหละไอ้เข็มๆอ่ะแล้วก็ไปทิ่มแทงทีก้าต่อนะ ครบแล้วมั้ง พอเริ่มฟังไม่รู้เรื่องแล้วนะฮะหลังๆนี่คือเสียงมันก็คล้ายกันหมดเลยซ่าๆต่อไปลูกเล่นสุดท้ายครับคุณผู้ชมกดปุ่มตรงกลางค้างเพื่อรีเซ็ตนะ ชวิงเท่านี้ก็คือระบบทุกอย่างจะรีกลับไปก่อนแปลงร่างนะครับ เรียบร้อยผมสรุปสั้นๆเลยนะมันเน้นตั้งโชว์คุณผู้ชมเพราะเดิมทีเนี่ยตัว Spark Lens ของคามิร่าเนี่ยเขาไม่ได้มีลูกเล่นอะไรหวือหวาเหมือนกับทีก้าที่สามารถเปลี่ยนร่างได้ตัวเอกอ่ะมันต้องเด่นกว่าตัวร้ายอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจตรงกันอยู่แล้วนะครับโอเคตามนี้นะ ถ้าวันนี้คุณผู้ชมดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยและเรามี Facebook Fanpage กับ IG ด้วยนะครับไปกดไลค์กด Follow กันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ next review นะฮะสวัสดีครับ